โอเคทุกคนนะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาดูผมในช่องพงหำน้อย Channel ครับวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์นะฮะไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรผมก็ ว่างๆครับเลิกงานแล้ววันนี้ผมก็จะมาถ่ายรถที่ผมขับอยู่เป็นประจำให้ดูนะครับว่ามีคันไหนบ้างนะครับแล้วก็มีตัวไหนบ้างตัวแรงแล้วก็ตัวไหนที่ผมแต่งไปบ้างนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able,
โอเคทุกคนมาดูรถกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นรถโซนิกนะครับเป็นตัว แรกหรือเปล่านะฮะ หรือเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เรื่องรถเหมือนกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูรถก่อนนะฮะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะตอนนี้ พอดีมาจอดนานเหรอครับไม่ได้ขับก็ไปซ่อมเพิ่งเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะฮะเป็นเดิมๆทั้งคันเลยนะฮะพอดีถอดเฟรมออกยังไม่ได้ใส่นะฮะ ข้อก็เดิมๆเลยนะฮะ โอเคทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ทุกอย่างก็อยู่ครบหมดนะครับเครื่องก็ดีอยู่นะฮะไม่เสียอะไรโอเค อันนี้ก็เพิ่งล้างนะฝนก็จะตกโอ้โห
And I hope you let me in, yeah.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
โอเคทุกคนก็ ใส่เฟรมครับจังหวะนี้ ใส่เฟรมก่อนนะฮะ ใส่ยากปะ ยากกันเนาะคุณอ่ะ มึงแตกเด้อ <laughs> เดี๋ยว ของยากอยู่ โอเค โอ้โห เฟรมเดิมๆจังหวะนี้มันอยากได้ของแต่งบ้าง ซื้อเฟรมแต่งให้บ้าง สีเขียวเลยเอาสีเขียวมาใส่
ว่าตัว
เนาะซื้อสีเขียวมาใส่เนาะ
เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวซื้อต่อก็ได้
<laughs> คือมันใส่ได้น้ำกันเนาะ
ได้ตัวเดียวกันได้ของตัวของไง
เอาไปพ่นเสียวกับใส่สติ๊กเกอร์ไม่ก็ได้กันละเจ๊
ไม่สั่ง ไอ้ถูกต้องปานนี้ดิ
ดีดี ช่างมืออาชีพนะ โอเค เรียบร้อยไปหนึ่งชิ้นนะฮะจังหวะนี้ ใส่ปีกกัน
เดือยไม่มีหัก
เดือยไม่มีหัก ไปอันต่อไป
จับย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 ันก่อนยังหักต้อง
ใส่ข้างเดียวก็ยังหล่อครับจังหวะนี้ มันอยากได้ชุดสีไหมวะ
ย่านอยู่
เนาะคืออยู่ แม่งสีขี้ไงคันบ่เปลี่ยนนี่มันบ่ขี้แค่ไงมันห่าง มันอยากได้ล้อแม็กก็ยังได้วะ เนาะ อันนี้น่าจะล้อมาจากมันน้ำมันเหมือนมั้งคาดว่า
แม่น
ขึ้นเก่ามันสนิมขึ้นแล้ว
ห้อง ลือแล้ว
<laughs> ซ่อมไปครับของพี่ซ่อมไป
ยังลือ ไว้อยู่
เออ โอเค เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วจังหวะนี้ เฟรมเดิมๆ ข้างที่สอง สวยสวย เหลือแต่น็อตมันใส่เป็นครบเด้อน็อตมัน <laughs> ยังเหลือ
บ่เหลือหรอกอย่างตะวันบ่พอ
ให้ดูรอบๆรถนะครับ จังหวะนี้ มันอยากได้ เครื่องใหม่ไหม ทำเครื่องใหม่เหรอ มันถึงจะแรง
ไป250
บ่อัพดอก <laughs> เดิมๆมันนี่แหล้วบ่ค่อยได้ขี่นะ
เงาว่ายัด250ลงนั่น ไป อัดกับอันนั่นก่อน
อัดกับหยังเสาไฟ
อืม
รถแรงนะธรรมดาแล้วตัวท็อป ไปวัดถนนมาสิ แรงเกินพิกัด รถชีวิตแกงน่ะ น็อตก็น็อตกากๆบ่มีน็อตทรงน็อตสีอีหยัง ไม่ได้เปลี่ยนน่ะ ใส่รถดิ ใส่อย่างเดียว
ใส่อยู่ น็อต
มันจะครบบ่ล่ะ
ยันว่าครบละลาย
<laughs> อย่ามันเสียดิ
อืม
น่าจะบ่ครบนะคาดว่า เหลือจักตัว <laughs> ว่าเดียว
พอดี เออ
โอเค เสร็จเรียบร้อย โซลิกเดิมๆนะฮะ ล้อก็เดิมๆนะสเตอร์นี่อย่างกากนะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ โอเค น่าจะเรียบร้อยดี เอ้า ได้ปะล่ะ
บ่แถมบ่แถม
มันลงไปติ นี่ยัง
น็อตขาด
น็อตขาด
หาใส่ไหมเด้อ
น็อตขาดก็มีครับจังหวะนี้ เนี่ยไปหามา เขามีให้เจ้
ขาดตัวนึง ไม่มี
มันเก่าแล้วนะน็อตก็ขึ้นสนิมไปแล้วนี่ ไปเรียบร้อย เสร็จ
เดี๋ยวดิ ไล่ยังไม่หมดเลย
เหรอยังไม่หมดเลยเหรอ รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง โอเคเรียบร้อย โอเคครับเรียบร้อยดีครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับจังหวะนี้ ฝนก็จะตกแล้ว วนรถไปรอบหนึ่ง